ปกติลุงนี่ ได้เรียนรู้จากควายอ่ะควายเป็น ครูอีกตัวหนึ่ง เพราะเมื่อก่อนเขาเลี้ยงควาย ที่ในป่าเนี่ยเลี้ยงควายตลอด ตั้งแต่อายุห้าขวบ มีครั้งหนึ่งแต่ ถ้าเลี้ยงควาย อยู่ๆควายนะจะไล่ไล่ลงหนองอ่ะไล่ลงในทุ่งในน้ำมันจะขึ้นดอยเรื่อยๆอ่ะ อ๋อปรากฏว่าน้ำจะท่วมเหมือนกัน น้ำจะท่วมนะควายรีบขึ้นดอยก่อน ถ้าว่าควายขึ้นดอย สองสามชั่วโมงนี้ฝนจะมาใหญ่ละ ปกติแล้วมันจะดูถูกควายอยู่เสมอ มันจะบอกว่า คิดอยากควายทำอยากควาย ปรากฏว่าที่แท้จริงเนี่ยควายนะมันรู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นดีกว่าคนโดยซ้ำไป ถ้าว่าธรรมชาติในโลกนี้มันมีเยอะอยู่แล้ว สมมติว่ามีชิ้นนี้เดียวเมื่อไหร่นี่นะ มันก็แค่แค่ขาดความสมดุลไปแล้ว เหเหแนวทางอย่างนี้แล้ว ก็ก็จะทำอะไรต้องฟื้นป่า ต้องฟื้นดูแลป่าชั่วชั่วระยะหนึ่งข้าบนนะ ป่าไม้เนี่ยจะถาป่าธรรมชาติแล้วปลูกสวน ลูกก็ไม่เห็นด้วย ลูกก็ไปค้าๆไปบอกเขาว่าเอ๊ะทำไมปลูกป่าสวนอย่างเดียว มันเป็นเชื้อเพลิงนะ ตอนนั้นนะเขาเขาบอกว่าลูกครูน่ะมามาเรียนจบที่ไหน ทำไมต้องมาสอนอาจารย์ นี่นะ มีปีหนึ่งนะ ก็ปลูกป่าสวนเชื้อเดียวนะแปดปีแล้วไฟไหม้ปีเดียวหมดเกลี้ย ไหม้ครั้งที่สองเลยเออกนะป่าไม้นี่รู้หรือสู่ว่าโห มัน <laughs> มาทำที่นี่เดียวอย่างนี้ไม่ได้แล้ว แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยคุยไปคุยมาช่วงหลังๆนี้ป่าไม้สเสือปลูกป่าห้าชนิดคือไป แล้วก็ช่วงหลังๆนี้คิดว่ามันออกแบบธรรมชาตินี่มากขึ้นมากขึ้น กรมประชาสงเคราะห์ส่งเสริมปะกันยอส่งเสริมหลายเผ่า นักวิชาการหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยกะเหรี่ยงนี่นะ ส่งเสริมอะไรอะไรก็ส่งเสริมมายี่สิบปีแล้วกะเหรี่ยงก็คือกะเหรี่ยงอย่างนั้นแหละ ลือๆแล้วมันไม่เข้าถือความเชื่อและจิตใจตัวนี้ มันจะเข้าถือแต่ผลกำไร หรือ เขาเรียกว่าวัด จี ดี พี หรือวัดโผกระไมหรือดอกโผ บาจาเนี่ยมันไม่มีดอกโผแต่อธิบายไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่า ชาวเขาทลายป่าปรากฏว่าที่เนี่ยที่ที่ป่าโมเนี่ยมันไม่ใช่ชาวเขาส่งเสริมถึงมันหมด ลุงมาเปิดแผลที่ชาวเขาไม่อยู่ป่ามาก็หมดเหมือนกันหรอนะ เนี่ยไปดูที่คุเทชาวเขาไม่อยู่ป่ามาก็หมด
ชาวบ้านที่นี่ไม่มีความรู้ ที่เป็นใบปริญญาจากศาสตร์นู่นศาสตร์นี่มาใช้ ในการดูแลป่าแต่ว่าใช้ภูมิปัญญาความเชื่อแบบดั้งเดิมมา
อืม อืม
คำคำสอนผู้เฒ่าผู้แก่อย่าง อย่างที่พตีจะจะพูดอยู่เสมอคือว่าออทีเกิดตอทีออกก่อเกิดตอก่อ
อืม
ได้กินจากจากน้ำให้ดูให้รักษาน้ำ
อืม
ได้กินจากป่าให้ดูแลสรรพสิ่งให้ดูแลธรรมชาตินี่คือ
อืม
คำสอนที่ มีการพูดต่อกันรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเรื่อยๆซึ่งความเป็นจริงอย่างนึงก็คือว่า
อืม
เรามีโลกใบนี้แค่โลกเดียวใช่ไหมแต่ว่า ความรู้หลายๆอย่างเนี่ยพยายามขูดรีดโลกเพื่อแปลเป็นเงิน
อืม
เพื่อที่ตัวเองจะได้สบายเพื่อที่ตัวเองจะได้มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว ต่อให้คุณมั่งมีแค่ไหนเนี่ย สิ่งที่มีค่ากับคุณที่สุดก็คือธรรมชาติต้นไม้แม่น้ำภูเขา
อืม
พวกนี้พวกนี้มันจะทำให้ เรายังรักกันอยู่คนบนโลกนี้ยังมีความรักความอาทรให้กันอยู่แต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเรามีแต่เงิน มีแต่ แอร์มีแต่ตึกพวกนี้มันก็จะทำให้เราไม่สนใจซึ่งกันและกัน
ธรรมชาตินี่แหละสามคากะทุกชีวิตเนี่ยมันช่วยกันดูแลแหละ แม้ว่าคนในเมืองคนนอกเมืองคนชนบทคนในกรุงคนในเมืองมันจะสนับสนุนก็อย่างไรต้องดูแลได้ทุกที่ถ้าว่าเหตุ คุณค่าของธรรมชาติฟื้นได้ทุกที่ทุกคน ทุกชนชาติทุกวรรณะเลยที่มาฟื้นไม่ได้เนี่ยความเหตุแก่ตัวมาอยู่ในใจทุกคน ความเหตุแก่ตัวความเหตุแก่ได้ความเหตุแต่เรื่องเฉพาะหน้า หรือความเหตุแก่อำนาจความเหตุแก่เงินเฉพาะหน้าอย่างนี้ ถ้าว่าเหตุว่าเอ๊ะชีวิตคนรู้เนี่ยมาไม่ถึงร้อยปีจะตายอยู่แง่ๆแล้ว เพราะมาเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เพราะทุกคนในเนื้อในหนาเนี่ยหมอพิสูจน์แล้วว่ามันมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำ เพราะนั้นต้องดูแล คือน้ำอยู่ได้ทุกที่ถ้าว่ารู้จะเรียกเราว่าต้องคือคือสิ่งมีชีวิตคือมันอยู่กับโสดุม ให้อยู่กับหมอโสให้อยู่กับเข้าใจ เข้าใจชีวิตอื่นเข้าใจชีวิตตัวเอง หรือก็จะว่าไปอย่างนี้แหละนะ